ปรางเปิดใจครั้งแรกความสัมพันธ์โต้งทูพีเลิกไม่เลิกทุกอย่างกระจ่างแล้วออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นครั้งแรกหลังจากมีข่าวเลิกราโต้งทูพีสำหรับนักแสดงสาวปราง กัญญ์ณรัณโดยเธอได้เผยว่าตอนนี้ปรางกับโต้งเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจริงๆเป็นการพูดคุยตัดสินใจร่วมกัน2เดือนมาแล้วพอเป็นเรื่องของการแต่งงานมันมีรายละเอียดเยอะพวกเราต้องหันหน้ามาคุยกันปรางเองก็เพิ่งรู้ว่าการพัฒนาจากแฟนเป็นคู่ชีวิตมีดีเทลเยอะมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องมานั่งคุยกันใหม่ฟางเส้นสุดท้ายแบบในข่าวมันไม่มีหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์มันละเอียดอ่อนมันเป็นเรื่องยากของเราทั้งคู่อยากให้เชื่อใจพวกเราสองคนว่าเราใช้เวลาคิดทบทวนอย่างหนักมากๆเราคิดวิเคราะห์ทุกอย่างมาเป็นอย่างดีก่อนที่เราจะตัดสินใจแยกทางส่วนหนึ่งอยากให้เกียรติความรักตลอด10ปีที่ผ่านมาแม้ว่าตอนนี้จะกลายเป็นความทรงจำแต่พวกเราจะเก็บมันไว้อย่างดีและสนับสนุนกันเรื่องเล่าไม่ตรงกันคือหนึ่งในปัญหาเราพยายามถึงที่สุดแล้วเราไม่มีงอนกันเหมือนตามที่เป็นข่าวเราคุยกันด้วยเหตุผลมาตลอดเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเราทั้งคู่เป็นการตัดสินใจร่วมกันความรู้สึกวันนี้ไม่โกรธเสียใจและไม่ได้งอนสภาพจิตใจตอนนี้ไม่ค่อยสบายอาการกำเริบจากความเครียดสภาพจิตใจยังคงพยายามอยู่เพื่อให้ชีวิตกลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิมทั้งให้ปรางและให้โต้งด้วยเรื่องมือที่3ไม่มีแน่นอนและขอโทษคนที่เป็นข่าวด้วยคุณพ่อคุณแม่ปรางให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของปรางเพราะเรารับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองหากไม่เป็นเหมือนที่หวังไว้เราก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นในช่วง2เดือนที่ผ่านมาปรางคุยกับโต้งตลอดถ้าปัจจุบันไม่มี return แต่อนาคตยังไม่รู้เขายังเป็นเพื่อนที่ดีของปรางเสมอตั้งแต่ที่รู้จักกันมามีคนให้กำลังใจเยอะมากและขอโทษที่ทำให้ใครหลายคนเสียใจกับเรื่องนี้อย่ากดดันพวกเราและมาให้กำลังใจพวกเราจะดีกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ก็ไม่ง่ายเลยตอนนี้พยายามโฟกัสเรื่องงานพูดคุยกับครอบครัวให้มากขึ้นสำหรับปั้นจันดีใจที่มีข่าวด้วยเพราะเราเชื่อใจกันเป็นพี่ชายอันดับหนึ่งที่ไว้ใจเพราะไม่มีอะไรจริงๆเป็นพี่ชายเราจะกลับไปมีรักใหม่อีกครั้งตอนนี้ก็คงต้องรักตัวเองให้มากๆก่อนถ้าในอนาคตโต้งมางออีกครั้งก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะเราคุยกันรู้เรื่องแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ